สวัสดีค่ะทุกคน พาทุกคนเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายๆ นะคะ แต่ว่าอากาศหนาวมาก เมื่อเช้านี้ฝนตก ตกที่ป่า ที่บ้านก็ตกเหมือนกัน ก็เลยมันหยุดแล้วตอนนี้ อีก 2 วันเขาจะปิดป่าแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าจะมาดูรอบนี้นะคะว่าจะได้เห็ดหรือเปล่า ไปค่ะทุกคน ไปด้วยกัน วันนี้มากับอ้อม นู่น เดินเสื้อแดง เราก็จะโรยแถวนี้แหละเนาะ ให้มันอยู่ตามมอสแบบนี้แหละ จะได้เป็นเชื้อ เดี๋ยวปีหน้าจะพามาดูว่าจะเกิดหรือเปล่านะคะ แถวนี้ โอเค ไปเก็บเห็ดกันทีนี้ โรยไว้เนี่ย แถวนี้แหละ เป็นทางเลย <laughs> มื้อนี้น่าสิได้เก็บเอาไปไว้กินละจ้ะ ขึ้นมาบนเนินสูงมาก อยู่ในกองไม้พุ้น ต้องรื้อไม้ออกพี่น้อง จั่งสิเห็นดอกเห็ด ปล่อยไว้มันก็บ่ใหญ่จ้ะ น่าสิใกล้สิ้นสุดแล้วมั้ง นี่แหละจ้า คนเก็บขายก็จะได้กินแต่ดอกอย่างนี้แหละเด้อ <laughs> เก็บเอาไปไว้กินจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปในป่าลึกนะคะวันนี้ สิกลิ้งลงหรือว่าจั่งใด ทำท่าอีกแล้วฝน ใช่ว่าสิบ่ตก ปล่อยไว้ก็ไม่โตแล้ว เดี๋ยวอีก 2 อาทิตย์ 2 ถึง 3 อาทิตย์นะคะ เราจะมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ คือที่จริงเขาล่าสัตว์วันที่ 8 นะคะ แล้วก็แต่ว่าเขาปิดสิ้นเดือนเพราะว่าเขาปิดป่าก่อน 1 อาทิตย์นะคะ ไม่ให้คนเข้ามาเดินรบกวนสัตว์ เอ้า ตาบ่มืน <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย มันบ่ค่ำอีหยังดอก ค่ำ ค่ำมันมืดฟ้ามืดฝนนี่แหละจ้ะ กินเองดอก บ่เป็นหยัง ดอกจั่งใดก็เอาไปกิน เอา น้อยโพด พู้น พู้นน่ะ บ่ได้กินดีเด้จั่งซี้ ฮอดป่าเลิกแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าสิถ่ายคลิปได้โดนปานใด ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้ะ มาฮอดอันนกกะฮ้องใส่เลยเนาะ จัดจัด มื้อนี้เก็บไปกิน เอาขาเห็ดมาถิ่มกะบ่ได้หิ้วมาไกลฮอดนี่จ้ะ มื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้เอารถน้อยมา ย่างเข้ามาจ้ะ มันก็สิหนักจักหน่อยคันเอามาฮอดในนี่ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายอยู่เด้อจ้ะ บ่ได้เว้าอิหยังหลายเด้อจ้ะมื้อนี้ เพราะว่าต้องใช้ความสงบจักหน่อยหนึ่ง บ่อยากให้สัตว์มันตื่นจ้ะ ทุกเทื่อมาเว้าเสียงดังได้ สามดอก ขายาว อันนี้น้อยโพด ค่ำแล้วก็ย้านเพิ่นออกมา มาเบิ่งอันห้าง เบิ่งหยัง คันเพิ่นมาพ้อเฮาเสียงดังๆ เพิ่นก็สิบ่ว่าแฮปปี้ปานใด <laughs> เนาะ รอบนี้สิได้เก็บไปไว้กินแล้วล่ะจ้ะ ส่งท้าย เอ้า กวางมันฮ้อง อ้อมลงไปทางพุ้น กวางมันเห็นอ้อมมันเลยฮ้อง บ่รู้ว่าอ้อมตกใจบ่ เก็บคนละหม่องกัน หมาตั้งว่าสองตัวสามตัวพี่น้องเอ้ย นึกว่าสิได้ออก แต่ว่าบ่ทันได้เห็นคนอยู่ เห็นแต่หมา แล่นมาสองตัวสามตัวอยู่ เห่าใส่เฮา อันนี้ถืกเหยียบ สภาพ เห็ดกะมีให้เก็บเรื่อยๆ อยู่จ้ะ คันเขาบ่ปิดป่ากับพี่ฝนก็สิได้เข้าอีกหลายคลิปเลยแหละ แต่ว่าเขาปิดป่าแล้วเนาะ โอ้ย เสียดายเห็ดแท้ คิดว่าสิได้มาอีกทีหนึ่งก็น่าสิเป็น 3 อาทิตย์บ่ น่าสิ 3 อาทิตย์นั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าเขาสิย่างในป่าประมาณ 2 อาทิตย์ แล้วก็ปิดอีกอาทิตย์หนึ่ง บ่ได้เข้าป่าสิไปเฮ็ดหยังน้อเนาะ อันนั้นแตกละ สิได้ออกแล้ว สิได้ออกแล้ว เครื่องบิน น่ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง แหวกๆ เอาพี่น้อง อยู่ในมอดพุ้นล่ะ บัดหันหน้าสิเมือกะเจอแต่เห็ด เป็นจั่งใดดอกนี่ คือขึ้นจั่งซี้ <laughs> ล่ะ ก็ได้มีเห็ดงามๆ ไว้กินอยู่เด้อพี่น้อง ล่ะ กินเองบ่เป็นหยังดอกจ้ะ เก็บขายก็อยากได้งามๆ เนาะ ก็อมน้ำแน่หยังแน่แหละ ขึ้นจังซี่เนาะ โอ้ เน่าละ ได้ปะ แต่ว่าดอกยังแข็งอยู่เด้ ส่งท้าย ส่งท้าย กรอบคัก ได้เต็มคุแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็สิเก็บออกไปเรื่อยๆ จ้ะ เอาคุมาอยู่สองหน่วยอยู่จ้ะ บ่ได้เข้าป่าก็สิมีเมนูเห็ดเนาะจ้ะเนาะ เมนูเห็ด เมนูเห็ดจ้ะ ให้ทุกคนเบิ่ง ก็เห็ดที่เก็บไปนี่ล่ะ แหนมเห็ดดำก็เฮ็ดไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปีกายเฮ็ดไปแล้ว ปีกาย 2 ปีที่แล้วนี่แหละ เฮ็ดไปแล้ว ก็เหลือ แม่น 2 ปีเนาะ 3 ปีเนาะ ปีที่แอมมาน่ะ 2019 เฮ็ดแหนมเห็ด เอากลับบ้านไปอยู่ ไปฝากแฟนคลับอยู่จ้ะ แต่ว่า 2 ปีหลังก็บ่ได้เมือเฮือน บ่ได้กลับไทย บ่ได้กลับไทยก็เลยบ่ได้เห็ดกลับบ้าน ปีนี้ก็เห็ดดำก็บ่ได้เก็บจ้ะ เก็บไปได้คลิปเดียว เก็บไปให้แอมนั่นล่ะ ได้คลิปเดียว เห็ดเหลืองก็เดี๋ยวไปเบิ่งสิเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะจ้ะเนาะ ช่วงพักบ่ได้เก็บเห็ดกะสิเฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะจ้ะ ไปเก็บเห็ดที่ป่าไหนก็ไม่เท่าที่นี่หรอก จริงๆ นะ ตั้งแต่ที่ไปเก็บมาทุกป่า สู้ที่นี่ไม่ได้สักที่เลย ที่นี่ก็เป็นที่ทำมาหากินของเราทุกปี อยู่ในมอส มองดูดีๆ เด้อ ในมอสอะมันมีอยู่นะ บางทีเห็นนิดเดียวอะ มันอาจจะดอกใหญ่ก็ได้ สีก็สวยๆ เนาะ ใส่ที่ใส่ ว่าจะให้เก็บแค่ถังเดียวนะเนี่ย แล้วมันก็เจอเรื่อยๆ ก็เลยจำเป็น ขาใหญ่ เนี่ย ถ้าดอกแบบเนี้ยขาใหญ่ ขาใหญ่ ตันๆ เกือบไปแล้ว เกือบเดินเหยียบ จริง สิกลับ สิกลับก็เจอ ตลอดทาง สิได้กินแต่เห็ดเหลืองนี่แหละ <laughs> เห็ดดำบ่ได้เลย มาหาเก็บเห็ดดำจ้ะ แล้วก็เห็ดเหลืองนำ แต่ว่าเห็ดดำนั้นบ่ได้ เห็ดเหลืองก็เอาจ้ะ บ่เป็นหยังดอก เก็บไปฝากแม่ย่า แล้วก็เอาไว้กินนำ นี่ งามอยู่เด้อ เห็นว่า นี่ หนาตึ๊บ สลัดอันนี้เนาะ เราเจอคนเอาขนแอปเปิลเข้ามาในป่าแล้วนะจ๊ะ เขาบอกว่าพวกเธอออกกันได้แล้ว มันเย็นแล้วว่าซั่น ก็เลยสิพากันออกแล้วล่ะจ้ะ เดี๋ยวก็ออกไปเลาะเก็บอยู่แถวปากทางพุ้นแหละ เก็บข้างทางเรื่อยมา วันนี้ได้กลับเร็ว ปกตินี่แฟนจะเป็นคนโทรนะ วันนี้เป็นคนโทรเอาแฟนมา <laughs> ตามทางก็มีเด้อเห็ดนะ ได้ทีละดอกสองดอกก็เอาเนาะ ผสมกันไป สีแจ๊ดดีแท้เนาะ อันน้อยไป จ้า อันนี้สิออกแล้ว สิออกแล้วพี่น้อง ของอ้อมสองคุ นี่ของพี่ฝนได้คุกว่าๆ ออกแล้ว ออกแล้วจ้า ออกจากป่าแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า เฮาสิมาเฮ็ดอีหยังกัน เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ ถอดฮอดถุงมือ เมื่อยแฮง <laughs> มาเจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกการติดตามด้วยค่ะเด้อ ขอให้มีความสุขทุกคน สวัสดีค่ะ